ลูกค้าซื้ออะไหล่เซียงกงมาให้เรียบร้อยครับ แผงคอยล์ร้อน อ่านะครับ Step Wagon จัดให้ทุกอย่าง อ่า ตอนนี้ก็ตู้แอร์ครับ ตู้แอร์ เซียงกงมาพร้อมวาล์ว มา บ้านลูกค้าอยู่แถวบางนาครับ เลยซื้อแถวบางนาให้ เดี๋ยวต้องล้างระบบให้อีก ของเพิ่งมาครับ เมื่อวานมาแต่คอมแอร์ คอมแอร์ใส่ไปแล้ว ลูกค้าอยู่แถวบางนา กมแปดบ้าน อ่าโอเค ตอนนี้จัดการใส่ให้เรียบร้อยครับ ของแท้แพงครับตัวนี้ อ่า ฮอนด้า ถ่ายให้ลูกค้าดูหน่อย เดี๋ยวต้องล้างไล่ระบบใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค สภาพสวยครับตู้ สวยดี แผงก็สวยครับ อ่า ดีกว่าตัวเก่า ไป Step Wagon วันนี้เสร็จ